สวัสดีครับวันนี้เราก็จะพามาชมผลงานของทางอูดิตนะครับ ไอ้เจ้าสามล้อเครื่องวางหลังคันนี้นะครับหนึ่งคัน ก็ประกอบจากร้านเราทั้งหมดครับตัวนี้เครื่องวางหน้านะครับ เป็นงาน custom นะครับสำหรับชอบงานสเต็ปไม่เหมือนใครนะครับ เราจะพามาชมกันนะครับ ส่วนเจ้านี้ก็คาริเบียนครับ แต่งไว้แข่งในสนามนะครับแหนบยาวโช้คโอเวอร์คอยสี่ต้น ส่วนเจ้าวีโก้นี้ก็วางคาน วี เอ็กซ์ แปดสิบ เพลากลับออกด้านซ้ายนะครับแบบเตี้ยๆยางสามสิบห้า เจ้า Fortuner ตัวนี้ก็วางสปริงหน้าหลังยางสามสิบเจ็ด ส่วนเจ้าไทเกอร์คันนั้นก็วางเป็นเครื่อง วางเป็นคาน วี เอ็กซ์ แปดสิบ นะครับเป็น ระบบช่วงล่างเป็นระบบแหนบนะครับ